สวัสดีค่ะ คลิปนี้ย่าหนิงจะพาลงมา เจ้านิกกี้พามาหาเขียดอีก เจ้านิกกี้ไปชวนย่าหนิงมา ย่าหนิงก็ไม่อยากจะลงมาหรอก ย่าหนิงว่าจะกลับแล้ว แต่นิกกี้ไม่ยอม ไปชวนลงมานี่ เอ้าก็พามันไป สงสารมัน มันอยากจะไปไม่มีใครพามันไปหา หนูมันชอบไป ชอบหา ให้เราให้มีคนพาไปหา ดมหา อ๋อเขาหว่านกล้าแล้วนะนิกกี้นะ อย่าลงไปตะกร้าเขานะนิกกี้นะ เขาหว่านกล้าแล้วนะนิกกี้เอ๋ย มาพี่มาหาเขียดพี่เร็ว พี่ มาพี่เร็ว มาเดินดูแถวนี้เร็ว จุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บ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  ไปผู้ไปผู้ไปผู้ดูไปผู้ มาพี่เร็ว อ้าวลงตรงนี้บ่ เบิ้งให้กระดำน้ำเบิ้ง เจ้านิกกี้เนี่ยฮะ เอฟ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 จุ๊บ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  นั่นนั่นหาเร่งหา เร่งหาเร่งหา เร่งหาเร่งหา จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หาให้ได้ผลงานเด้อมื้อนี้เด้อ หนูมานาพาไปไปไหน หนูนาพาไปไปไหนทำไมไม่ลงมา จุ๊บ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  จุ๊บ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  ลุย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  เอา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 ลุยลุยลุย ลุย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  ลุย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  เอาให้เจอเอาให้เจอ ลุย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  ลุยลุยปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่เอาเอาเอา อะไรนิกกี้อะไร อะไรนิกกี้อะไร อ้าว เนี่ยอ้าวอ้าว ฮะฮะ อ่าน จุ๊บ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 อ้าวตัวนี้ก็เกิดหาเป็นกับเขามั่งนี่ หาเป็นกับเขามั่ง หาหาหา หาหาหา อ้าวหา เจอไหม เจอไหมหนุนเจอไหมหนุน ฮะ โอ้ ลุยเลย ฮะ เจอไหมล่ะ อ้าว อ้าวหาจุ๊บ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  นั่น แอบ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 เขียดร้องได้ยินไหม เสียงเขียดร้องนะแอบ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  แอบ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  ฟัง โอ้มันก็ฟังนะ แอบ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  นั่น ฟัง อ้าวไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็เริ่มจะหาเป็นแล้วนะ นี่เริ่มจะหาเป็นแล้วไอ้ตัวนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มพอรู้จักอะไรมั่งแล้ว พอรู้จักแล้วมาบ่อยแอบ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  โอ้โหกัดไม้เลยนะนิกกี้ อ้าวกัดไม้เลยเหรอ โอ้ หาอะไรไม่เจอกัดไม้เลยเหรอ ฮะ ฮะ อ้าวลงมาหาที่นี่แหละแกน่ะอยู่ทางบนรถน่ะไปไล่รถเขา ต้องมาหาหนูหาเขียด มันถึงไม่ไล่รถเขา หาหนูหาเขียด มันถึงไม่ไล่รถเขาเออขยันขยัน โอ้ เจอแล้วเจอแล้วโอ้โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยจุ๊บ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 เอาเลยเอาเลย นี่ อยู่ข้างบนทางไม่ได้ต้องพามาหา กบ หาบนทาง ไล่รถเขา ต้องพามาหากบลงว่ายน้ำหากบดีกว่า นี่แบบนั้นแหละพอดีเลยนี่ฮะ เออ มันต้องพามันไปลงมาแบบนี้หมาพานให้อยู่แถวทางรถไม่ได้หรอก ถ้าอยู่บนทางรถก็ไปไล่เขา นี่จะต้องมันพามันมาหาแบบนี้จะผูกมันไว้ก็สงสารมัน พามันมาหาแบบนี้ตามใจชอบของมัน มันชอบแบบนี้แล้วก็ มาพามาหาแบบนี้นี่ มันก็อยากจะให้เรามาหาด้วยนะนี่คือตามใจชอบของมัน นี่ ตามใจชอบของเจ้านิกกี้นะคะ อ้าวหาให้เจอนะ ชวนมาทำไม จะกลับบ้านอยู่แล้วกลับชวนมา หาให้เจอนะ อ้าวเร่งเร่งหา หาให้ได้ เออ หาแบบนั้นแหละ หาให้เจอ จุ๊บจุ๊บเอาเลยแอบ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  น่าได้ยินไหมเสียงเขียดน่ะ แอบแอบแอบ เขียดร้องได้ยินไหม แอบแอบแอบ แอบแอบแอบ ขยันใหญ่เลยได้ยินเสียงเขียดร้อง อ้าวเจ้าตัวนี้ก็ขยัน เจ้าตัวนี้ก็เป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว อ๋อย่าหนิงก็ทำเสียงเขียดเป็นเขียดมันตอบรับเลยค่ะ เราร้องเสียงเขียดตอบรับทันทีเลยแสดงว่าย่าหนิง ร้องเสียงเขียดเหมือน โอ้ไอ้เจ้าตัวนั้นก็ได้ยินก็ข่าวก็มาแล้วหนุ่ม เดินดุมดุมดุมมาแล้วมาหาเพื่อนแล้ว จะมาหาเพื่อนแล้วนี่ นี่ จะมาหาเพื่อนแล้วนี่ เดินดุมดุมมาหาเพื่อนแล้ว นั่น เจ้านี้ก็ได้ยินเสียงเขียดนะ ให้ฟังสิคะ นี่ย่าหนิงก็ร้องเหมือนเขียด เหมือนเสียงเขียดร้องไหม ต่อเหมือนไหมเหมือนเสียงเขียดไหม นี่ เจ้านิกกี้มันบอกว่าเหมือนเสียงเขียดมันฟังหูสั้นเลย
นิกกี้มองหาเลยเหรอ
ฮะ ฟังเสียงหูตั้งเลยนี่ เห็นไหมหูตั้งเลยโอ้เสียงเขียดแน่ เสียงเขียดแน่หูตั้งเลย โอ้ เห็นไหมล่ะเขียดมันตอบรับแสดงว่าค่อยเรียก ค่อยพูดเหมือนได้ยินเสียงเขียด เห็นไหมล่ะ
กี้ได้ปลอกคอใหม่เลย
เห็นไหมล่ะ นิกกี้ขยันเลยเห็นไหมล่ะ นี่ เห็นไหมล่ะ ขยันแต่นิกกี้น่ะ ฮะ โอ้ อ้าว ฟัง น้อย <laughs> เจอแล้วมั้งโอ้เจออะไรวะ เจออะไรวะ เอาเลยจุ๊บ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 แอบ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  จุ๊บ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  เจออะไรวะ อ้าวไอตัวนี้มานอนเฝ้าเลย นึกว่าจะไปหาช่วยกันกลับมานอนเฝ้า อ้าวนี่ ตัวนี้ยังขยันนะนี่
เอปิโก้กลัวน้ำ
ไม่ลงเลยนอนเฝ้าแต่ก็เริ่มแล้วนะเริ่มจะรู้แล้ว เริ่มจะรู้แล้ววันนั้นไปหาช่วยนิกกี้อยู่ลงไป นี่ค่ำๆเขียนร้องนิกกี้ยิ่งหา
นิกกี้ไล่กลับแมลง
หาเร็วเร็วจุ๊บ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  ดำน้ำเลย วันนั้นดำน้ำนะ ดำดำดำ จุ๊บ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  ควัดแบบนั้นแหละ ควัดลงไปดำน้ำลงไปเลย โอ้โห ได้ไม้อะไร <laughs> นิกกี้ไม่ใช่ปลานะมันเป็นไม้ หาใหม่ หาใหม่ เอฟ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  เอฟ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 โอ้ยเจ้านี้ทนไม่ได้ลงแล้วนี่ เนี่ย
ข้างหลัง เรียนตามมาเรียนเรื่องคลิปกับใคร
ใช่เนาะ อ้าวงั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะเจ้านิกกี้ก็ให้เจ้านิกกี้หาอยู่ตรงนี้แหละนะเดี๋ยวย่าหนิงจะกลับบ้านก่อนค่ำแล้วนิกกี้หาอยู่หนาอยู่นี่เลยนะค่ำแล้วกลับนะย่าหนิงกลับก่อนนะนิกกี้นะวันนั้นแกยังทิ้งย่าหนิงเลยนะวันนี้ย่าหนิงจะขอทิ้งแกนะนิกกี้นะอ้าวแกอยู่คนนี้ก่อนนะเดี๋ยวแกกลับก็ได้ใกล้ขนาดนี้
ไป ปลา
อันคลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ